สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับ MotorGO อีกครั้งครับ ก็ทริปนี้เปิดคลิปกันที่ปั๊มน้ำมันเช่นเคยนะครับปั๊มเดิมนะฮะตรงวิภาวดีมาก็ทริปนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยทริปนี้เราจะไปงานแต่งพี่ฝ้ายนะฮะทริปนี้ของพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเมทไนของเรานะครับ ก็ทริปนี้เราก็จะเดินทางกันไปประมาณ 8-9 ลำนะครับก็ตอนนี้ผมเหมือนเดิมคันแรกอีกแล้วนะฮะเป็นผู้ทำคลิปแล้วก็เป็นรถมาแชลนะครับก็ทริปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตกันนะครับว่ารถของผมนะครับ ล่าสุดผมไปเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าจากกรุงเทพไปสุราษฎร์ธานีเนี่ยไม้เดียวจะ ใช้ ระยะเวลากี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนแคมมาในทริปล่าสุดนะครับเนื่องจากว่าต้องเล่าอย่างนี้เนื่องจากว่าทริปล่าสุดของผมเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะซึ่งตอนนั้นเราใช้แคมอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแคมรุ่นเก่านะครับแล้วก็ ผ่าน การใช้งานมาประมาณ 60,000 กว่าโลแล้วครับบอกเลยว่า 60,000 กว่าโลนะครับแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนแคมเปลี่ยนทุกอย่างไปเอาง่ายๆว่า service ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเจออาการตรงที่ว่าเวลาขี่ไปรู้สึกว่าในถังน้ำมัน1ถังเนี่ยเวลาเติมเต็มถังปุ๊บรู้สึกว่ามันขี่ได้ระยะสั้นกว่าชาวบ้านเขานะครับก็เลยแปลกใจก็เลยไปเช็คกับพี่โมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพี่โม service ใหม่ทั้งหมดเลยเอาให้เหมือนแบบกริบกริบเลยเหมือนออกรถใหม่นะก็เลย1เปลี่ยนแคมนะครับเป็นแคม485แคมอันดูแล้วก็2เปลี่ยนปั๊บติ๊กใหม่อะไรทุกอย่าง ใหม่นะครับนั่นทำให้เป็นว่า เสียงก็เร้าใจขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ผมจูนมาใหม่ด้วยจูนพี่โมว่าเฮ้ยเพชรลองจูนแบบประหยัดน้ำมันดูลองไปขี่ดูก่อนว่าเป็นยังไงก็เลยว่าทริปนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จูนออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ไป เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
เปิดคลิปมานะจาก ปั๊มแรกนะนี้ผมเปิดคลิปตั้งแต่ปั๊มแรกเลย คลิปนี้นะผมก็จะมา test กล้องใหม่ด้วยนะครับ โดยที่ผมเปลี่ยนกล้องใหม่จาก GoPro ผมจะลองย้ายค่ายไปใช้ DJI Osmo Action ดูนะครับทั้งกล้องที่ใช้ vlog แล้วก็กล้อง จากหมวกเลยไม่รู้นะว่าคุณภาพเสียงแล้วก็ คุณภาพ วิดีโอจะเป็นยังไงนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะ รีวิวเต็มๆด้วยนะครับว่าหลังจากที่ผมสลับจาก การใช้กล้อง GoPro มาใช้กล้อง DJI เนี่ย ความแตกต่างมันเป็นยังไงความยากความง่ายข้อดีข้อเสียสำหรับสายขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรีวิว อุปกรณ์ที่ใช้ด้วยนะครับว่าผมเนี่ยเวลาออกทริปทีหนึ่งผมจะ ขนอุปกรณ์อะไรบ้างและใช้อุปกรณ์อะไรที่มันจำเป็น นะครับแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเยอะหรือเทอะทะไปนะครับ เพราะว่าสายขี่มอเตอร์ไซค์เวลาเราจะใช้กล้องอย่างเงี้ยก็ต้อง เล็กๆมินิมอลพกพาง่ายนะฮะ ถ้าเกิดมันใหญ่แบบเทอะทะไปมันก็จะขน หรือว่าพกพาลำบากนะฮะก็เดี๋ยวทริปนี้เต็มๆครับผม เป็นยังไง โดยที่ การตั้งค่ากล้องนะครับผมจะใช้ คุณภาพของวิดีโอเป็นระดับ 4K นะหรือ 4K frame rate อยู่ที่ประมาณ 30 frame rate นะแล้วผมก็จะปรับ shutter speed เป็น 1/60 นะครับ ส่วน Color Profile หรือสีนะก็ใช้เป็น D-Log 10 บิตนะฮะของ DJI Osmo Action ไม่รู้นะว่าเวลาตัดต่อมาแล้วเวลา grading สีเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ถ้าเกิดทริปนี้คุณภาพไฟล์ไม่ดีหรือว่าเสียงไม่ดีเนี่ยก็กราบขออภัยด้วยนะฮะ ก็ลืมบอกเพื่อนๆไปอย่างหนึ่งก็คือ รอบนี้เราจะใช้เส้นบรมนะครับวิ่งเข้าผ่านราชบุรีเราจะไม่ผ่านเส้นพระราม2เพราะว่าพระราม2นี้ ทำทาง รถเยอะ นะครับช่วงเช้าๆอย่างนี้แม่งลองเปลี่ยนดู ว่าจะ work ไหมถ้า work ก็เวลาลงใต้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทาง วิ่งเส้นบรมผ่านนครปฐมมาราชบุรี น่าจะดีที่สุด นะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูกัน นะว่าเป็นยังไง เอ๊ะแต่วิ่งเส้นนี้ดีแบบ มันรู้สึกไม่ค่อยวุ่นวายเท่าพระรามสองนะ รถพ่วงแบบวุ่นวายมากอ่ะแล้วแบบมันเครียดอ่ะ เฮ้ยแต่อ้อมแค่ไม่กี่สิบโลหรอก แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดทำเวลาจริงรู้สึกว่าเส้นนี้ทำเวลาได้ดีกว่านะ ถึงแล้ว
ได้นอนยังครับ
โอ้โห บ้า วัยรุ่นใครเขานอนกัน การนอนเป็นเรื่องเด็กทารก
ใครก็นอนกันเนี่ยตอนนี้เราอยู่จุดที่2แล้วนะฮะก็เดี๋ยวรอพี่ๆสมาชิกกันอีกประมาณ 6-7 คน นี่ผมพามาดูว่าผมถอยกล้องใหม่มาลองเทสดูนะครับว่า เจ้า DJI Osmo Action ภาพจะเป็นยังไงนะฮะ
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7 โมง7 โมงเป๊ะเลยว่ะ ตามกำหนดการเลยว่ะ อากาศกำลังดีไม่ค่อยร้อนเนอะ แต่รถอะเริ่มเยอะแล้วอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะผมไม่รู้นะว่าเวลาผมพูดใส่กล้องเนี่ย เสียงมันจะได้ยินหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันต้อง ตั้งค่าอะไรหรือเปล่านะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมต้องกว่าจะได้เช็ค footage อะไรเงี้ยก็น่าตอนถึงสุราษฎร์เลย เพราะว่าผมสังเกตว่าพอผม ต่อไมค์ปุ๊บ แล้วไอ้ตรงเส้นเขาเรียกว่าเสียงอ่ะมันขึ้นแบบแดงตลอดเลยอ่ะ มันดังเกินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้องตั้งค่าอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ถึงจุดกินข้าวเรียบร้อยนะฮะ ที่แม่ล้วน ที่เดิมที่เราคุ้นเคย อากาศกำลังดีนะเพื่อนๆไม่ร้อน สักทีเดียว เมื่อกี้ผมวิ่ง เส้น ราชบุรีนะ ผมรู้สึกว่าทาง ดีเลย ค่อนข้างดีแต่ข้อเสียคือมีไฟแดงเยอะนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเทียบกับเส้นพระราม2ผมมองว่าเส้นราชบุรี สะดวกกว่าทำเวลาได้ดีกว่านะครับ ผมสั่งข้าวก่อน นี่ว่ะ โทษครับ มื้อนี้ อันนี้เขาเรียกห่อหมกเหรอ เอโบ แนะ กินข้าวก่อน
เดินทางกันต่อ
อันนี้ขวดที่2แล้วครับ M150 ครับ
เขาบอก
ขอ MotorGO ด้วยครับสปอนเซอร์ครับพวกผมกินกันนะครับวันละ3ขวดครับออกทริปครั้งหนึ่งกินวันละ3ขวดครับ
เขา คำเตือนเขาบอกว่าห้ามดื่ม
ห้ามกินกับ แต่ว่านั่นแหละ3ขวดเฟี้ยว
สองขวดเอาไม่อยู่ใช่ไหม
2ขวดเอาอยู่ง่วง
เรามีสูตรเฉพาะนะครับ ใครที่ออกทริปแล้ว แบบง่วงเราจะมีสูตรของเราอยู่แล้วแต่คน อย่างพี่โอ๊ตมีสูตรอะไรพี่
M150
M100
3ขวด
3ขวด กินทีเดียว3ขวด
ก็ปั๊มละขวด
ปั๊มละขวด ปั๊มละขวดนะฮะ ปั๊มที่1ขวดหนึ่งปั๊มที่2ขวดหนึ่งปั๊มที่3ขวดหนึ่งแล้วก็ปั๊มที่4ก็คือโรงพยาบาลเลย <laughs> หัวใจเต้นเร็วอีก หัวใจสั่น
แล้วของเพชรอ่ะของเพชรง่วงทำไง
นี่ครับ ผมแวะคาเฟ่พี่
ไว้คาเฟ่
คาเฟ่มีทุกปั๊มเลย เดี๋ยวปั๊มถัดไปประมาณ100กว่าโล นะครับ
ไปยาวๆ ไปกันต่อเพื่อน เออ โอ้ฝนตก ตกตกตก ถ่ายข้างหลังอ่ะ
แวะกินข้าวเที่ยงนะฮะที่ข้าวต้มปลาฝาแฝดร้านเดิมร้านประจำที่ วิ่ง ลงใต้ก็ต้องแวะร้านนี้นะครับร้านประจำเลยเมื่อกี้ระหว่างทางมาฝนตกแบบโอ้โหตกแล้วผมเครียดมากผมแบบ ขี่แทบไม่เป็นแล้วดูดิ ข้างหน้า ฝนมามืดเลยดูดิ ส่วนเราอยู่นี้ ดูดิข้างหน้าแบบ มืด ยังไงก็ตกแน่นอน จากตรงนี้ไปสุราษฎร์อีกประมาณ200กว่าโลก็ จะถึงที่พักแล้วนะครับภาวนาย้ายถึงที่พักไวๆง่วงนอนมากอยากนอน
อันนี้ต้มยำ
อันนี้อะไรอ่ะ
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่ ใคร จะลงไปสุราษฎร์นะฮะหรือว่ากำลังขับรถขึ้นมากรุงเทพแวะได้นะครับข้าวต้มปลาฝาแฝดร้านนี้การันตีความอร่อยมีห้องแอร์นะครับ ทีเด็ดเลย ราคากำลังดี นะเดี๋ยวผมขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
โอ้โหดูดิ เราวิ่งมาทั้งหมด อุ้ยแต่ ตอนนี้ถังหนึ่งวิ่งได้400กว่าโลเลยอ่ะ หลังจากที่ ไปจูนมาใหม่ไปเปลี่ยนแคมแล้วก็เปลี่ยนปั๊มติ๊ก แบบ service ใหม่หมด400กว่าโลเว้ย ตอนนี้เราวิ่งมา533กิโลแล้วเติมน้ำมันไป 1,000 บาท เฉลี่ยก็ โลหนึ่ง2 บาทอะ โลละ2 บาทเพื่อนๆ โอ้ย จะมีทริปไหนที่แห้งๆบ้างเนาะ โอ้โหหนักหนักหนักเลยอะ
ดู ตกอีกแล้วตกอีกแล้ว โอ้โห มันจะเป็นทริปที่ซ้ำรอยทริปมาเลหรือเปล่า บริษัทจะซ้ำรอยหรือเปล่าเพราะว่าทริปมาเลผมขี่ จากกรุงเทพไปยังหาดใหญ่ ฝนตกตลอดทางนะครับและตอนนี้ ประสบปัญหาเหมือนเดิมนั่นก็คือตก ตั้งแต่ ปลายประจวบตอนนี้อยู่ที่คันธุลีแล้วนะครับปั๊มสุดท้ายถัดไปก็จะเข้าที่ตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์แล้วอุปสรรคของทริปนี้คืออะไรครับพี่
อุปสรรคทริปนี้ไม่มีเหี้ยเลยนะครับนอกจากความง่วง
คือ ง่วง <laughs> อันนี้เราปั๊มสุดท้ายแล้วนะ
ง่วงชิบหาย
ปั๊มสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวเราพักปั๊มนี้ปั๊มสุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวไปที่พักกันโรงแรมเอสทารา
พักสัก2 ชั่วโมงอ่ะ
2 ชั่วโมงแล้วก็
หลับสักตื่น
คืนนี้พี่พาไปไหนครับพา FC เพื่อนๆไปไหนฮะ
เราจะพาไปร้านที่มันเฟี้ยวในสุราษฎร์นะคือร้านเนี้ยเรามาทุกครั้งก็จะแวะทุกครั้งเลย เราไปปุ๊บเนี่ยเราเห็นผู้หญิงมาเที่ยวแต่งตัวอย่างไปเที่ยวทองหล่อ
ไอ้
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวบอกเลย
เฟี้ยวเฟี้ยวเลยเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ใครที่ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะฮะก็ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับเพราะว่าช่องนี้ MotorGO เป็นช่องที่ ท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์ harleydavidson แล้วก็อื่นๆนะฮะแต่หลักๆก็คือ harleydavidson นะครับเพื่อน ไปเจอกัน เดินทางต่อนะครับ
อีก80 โล โอ้ย80 โลสุดท้าย นี่เราวิ่งเลี่ยงทางก่อสร้างมา
Welcome ค่ะ ดูสภาพ ไหวไหม Welcome ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะ
<laughs> โคตรยมเลย
ได้ผ่าน
มันเหมือนภาพซ้ำเลยนะที่เราไปทริปไอเนี้ยทริปมาเลอ่ะ
อ๋อเออ
ตลอด
ได้ผ่านทุ่งนามาไหม
ทุ่มครึ่งนะทุ่มครึ่งเจอมาก
ไปไหนกินอะไรพี่ เออช
เพราะว่า
เร็วเลยนะ
เขาจองโต๊ะให้แล้ว
กี่โมงแล้วอ่ะตอนนี้กี่โมงอ่ะ
ตอนนี้6:30
ถ้าผมยังไม่ลงมาพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมนั่งแก๊ปตามไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชมแล้วนะครับเดี๋ยวรอคุณเพชรแป๊บหนึ่งคุณเพชรไปกินข้าวนะเดี๋ยวรอคุณเพชรแป๊บหนึ่งนะ เป็นไงครับ
ครับ โอ๊ย เหนื่อยมากเลยวันนี้ฝนโดนฝนทั้งทางเลยฮะ
เหรอ โอ้ยนายเฮียนั่งเครื่องบินมา
โดนฝนทั้งทางเลยผมอะ
เป็นไงสหาย
เยี่ยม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 
เอ้าไอ้ฟูแพดมันคุยด้วยแล้วเหรอ ไอ้หน้าหนังสือ นั่งรถไฟมา
เยี่ยม
เยี่ยม
พรุ่งนี้มีใครมาอีกไหมพี่
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับที่ชมสุราษฎร์
ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า วันนี้ ผมวิ่งทริปจากกรุงเทพมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมจ่ายค่าน้ำมันไปทั้งหมดประมาณ 1,000 กว่าบาท นะครับ พันเศษๆนะฮะ ถ้าเฉลี่ยแล้วผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ1โล1โลต่อ2บาทนะครับวันนี้ก็จากกรุงเทพมาสุราษฎร์ผมก็วิ่งไปประมาณ700โลมั้งฮะ 600-700 โลก็ตีไปว่า 1,400 บาทนะครับที่ผม จ่ายค่าน้ำมันไปนะครับซึ่งในรอบนี้ที่อย่างที่ผมบอกไปนะว่า1ผมเปลี่ยนแคมมา2ผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ นะครับทุกอย่าง service ใหม่หมดเพราะว่าผมใช้รถมาประมาณ 60,000 กับ 6,000 โลแล้ว พอ 66,000 โลเนี่ย ก็ต้อง service ใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นปั๊มติ๊กหัวฉีดอะไรทุกอย่าง นะครับเพื่อให้การทำงานของเครื่องมันดีขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ ใช้งานไปแล้วเนี่ยในระยะหนึ่งเนาะต้องอธิบายอย่างนี้ว่าโดยปกติแล้วถ้าเกิด แบบรถใหม่ออกศูนย์เนี่ยเติมน้ำมันถังหนึ่งจะวิ่งได้อยู่ประมาณ350โลนะครับสำหรับทัวริงถังน้ำมันประมาณ18ลิตรเนาะ พอใช้ไปนานๆประมาณ 30,000 โลขึ้นเนี่ยจาก350โลมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยนะครับเพราะว่าหัวฉีดหรือว่ากรองเบนซินอะไรต่างๆเนี่ย มันถูกใช้งานไปแล้วอะว่าอย่างนี้ว่ามันไม่ได้เหมือนใหม่นะครับเพราะนั้นพอเปลี่ยนใหม่ปุ๊บแล้วก็จูนมันอีกนิดนึงผมว่า มันก็จะประหยัดขึ้นนะครับเพราะว่ารอบนี้ผมให้พี่โมจูนแบบประหยัดประหยัดเลยเพราะว่าผมใช้รถเยอะแล้วก็วิ่งระยะทางไกลนะครับก็ไม่ได้เน้นความเร็วอะไรมาก ก็สรุปแล้วนะครับก็ขามากรุงเทพสุราษฎร์ผมจ่ายค่าน้ำมันไปประมาณ 1,400 บาท นะครับผมและ ถ้าเพื่อนๆที่จะลงใต้นะครับมาจากกรุงเทพผมแนะนำเลยว่าวิ่งเส้น นครปฐมราชบุรีดีกว่าเส้นพระราม2นะครับ ก็ในคลิปหน้า ผมก็จะไปไหนทำอะไรยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันด้วยนะครับก็ยังอยู่สุราษฎร์ต่อนะครับ ก็ในคลิปหน้าผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปไหนทำอะไรอาจจะไปเที่ยวเขื่อนราชประภาหรือว่าอีกที่หนึ่งที่ผมยังไม่เคยไปนะเป็นที่ที่แบบว่าผมปักหมุดไปแล้วแต่ผมยังไม่เคยไปนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะไปไหนทำอะไรยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ MotorGO ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม IG นะครับเพชร MotorGO 99 นะครับ TikTok ก็มีอยู่ นะครับผมกดไลค์กดเพจด้วย นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ